สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเปิดเครื่องสำอางจาก Clarins นะคะ จริงๆแล้ว Clarins เขามีเมคอัพพวกเนี้ยมาเมื่อประมาณแบบ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาได้ปรับพวก packaging ต่างๆ ให้ดูทันสมัยแบบหรูหราน่าใช้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแบบขวัญจะหยิบเอาตัวที่แบบน่าสนใจมา review ให้ทุกคนดูกันก่อนนะคะ อย่างตัวแรกนะคะที่ขวัญหยิบมาก็จะเป็นรองพื้น 2 สูตรจาก Clarins นะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นสูตร Everlasting นะคะ แล้วก็สูตร Skin Illusion ซึ่งสูตร Everlasting ขวัญว่ามันจะแบบ matte แล้วก็ปกปิดเหมาะกับผิวมัน Skin Illusion ก็จะเหมาะกับผิวแห้งหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระดับการปกปิดของ Clarins ตัวนี้กันนะคะ เป็นรุ่น Everlasting นะคะ ขวัญจะใช้เป็นสูตร Oil Free นะ นี่นะคะ จากที่เห็นที่มือเมื่อกี้คือเนื้อมันค่อนข้างเป็นกำมะหยี่นะคะ แล้วก็บางเบา เกลี่ยง่ายเลยนะเนี่ย นี่ขวัญไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรมาก่อนเลยนะคะ แล้วผิวมันไม่ได้ดูแบบ matte ขนาดนั้น เพราะว่ามันยังมีแบบความเงาเงาบนผิว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระดับการปกปิดของแป้งตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ขวัญแอบใช้ไปแล้วนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Everlasting Compact คือขวัญว่ามันไม่ได้ปกปิดได้ขนาดนั้นนะคะ คือเน้นแบบบางเบาสบายผิวอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็ปกปิดได้โอเค แต่ไม่ได้แบบมิดเวอร์ขนาดนั้น แนะนำว่าให้ใช้แบบ คอนซีลเลอร์ด้วยนะคะ ผิวแบบเนียนเลย ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ขวัญคิดว่าน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น Clarins Skin Illusion นะคะ แล้วเขามีแปรงอันนี้มาให้ด้วยปาแล้วมันก็จะดูดแป๊ก นี่ ปะเป็นแปรงแบบนี้นะคะสำหรับใช้เกลี่ยรองพื้น ตัวนี้มันจะเป็นรองพื้นแบบกระปุก นี่มันจะเป็นข้างในเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็คือมันเป็นหลุมๆอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราวนอย่างนี้ได้นะ สะดวกมากเลย นี่เราก็วนลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาลองทาที่หน้าผากดู คืออันนี้จะสำหรับคนที่แบบอยากได้อะไรแบบปกปิดแบบบางเบานะคะ แต่ว่ายังอยากให้แบบสีผิวดูสม่ำเสมออยู่ ใครที่แบบรอยสิวไม่เยอะอยากได้ผิวแบบบางๆใสๆขวัญแนะนำตัวนี้เลย ที่นะคะอีกตัวหนึ่งที่ขวัญแบบชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ Clarins นะคะ Fix Makeup นะคะ เป็นสเปรย์ฉีดหลังแต่งหน้า หรือจะใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้เพื่อให้ผิวของเรามีความ moist นะคะ เวลาแต่งหน้าก็จะได้ติดทนมากขึ้นแล้วก็แต่งง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ขวัญจะใช้ฉีดหลังจากที่แบบลงงานผิวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะการสเปรย์ไปเลย เหมือนเราฉีดน้ำหอมใส่หน้าเลยอะคืออารมณ์เหมือนฉีดน้ำหอมใส่หน้าเลยนะคะ แต่คือมันไม่ได้แบบเป็นน้ำหอมนะเป็นแบบสเปรย์ที่แบบให้เมคอัพติดทนนะคะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆแบบนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แบบฉุนอะไรเลย เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะขวัญแบบชอบคนนี้มากนะคะ ทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะคะ นี่เป็นถุง brush on นะคะ เป็นกำมะหยี่สีแดงแบบหรูหรามาก นี่ เดี๋ยวเรามาลองปัดดูนะคะ ว่าแบบสีจะเป็นยังไงนี่ขวัญใช้สี soft peach นะคะ อุ้ยเป็นสีพีชแบบส้มๆนมๆหน่อยนะ แต่ขวัญว่าขนแปรงมันแบบแข็งไปนิดแต่ว่าโอเคเลยนะคะ นี่ฝ้าสีน่ารัก จริงๆขวัญว่า Clarins เขามีอีกหลายตัวน่าสนใจนะคะ อย่างแป้งฝุ่นนี่ตลับใหญ่มากเลย แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ ที่ขวัญไม่หยิบขึ้นมาแบบ test ให้ดูเพราะว่าขวัญใช้สีสองสีนี้ไม่ได้นะคะ เนื่องจากมันเข้มไปคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ primer ที่เหมือนเป็นแบบเนื้อซิลิโคนนะคะ นี่เปล่า ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปเห่อของแล้วก็แบบทดลองใช้แบบกรุบกริบให้ทุกคนดูแบบเป็นน้ำจิ้มนะคะ ใครที่แบบอยากลองเล่นแบบทั้งหมดจริงๆ ให้ไปลองเล่นได้ที่เคาน์เตอร์ Clarins ทุกสาขาเลย ใครที่แบบเป็นแฟนสกินแคร์ของ Clarins ขวัญว่าแบบมันไม่ควรพลาดมากๆ เพราะว่าเครื่องสำอางของเขาอะคุณภาพดีมาก แล้วก็packaging แบบหรูหราแบบสวยเป็นแบบสีทองอย่างนี้นะคะ ไปลองเล่นกันได้แล้วนะคะ ที่เคาน์เตอร์นะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็มาเหอะแค่นี้นะคะ วันนี้ขวัญก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ